ตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่ห้องอาหาร Panorama นะคะ ชั้น ยี่สิบสาม โรงแรม Crowne Plaza Lumpini นะคะ มาทานเป็นบุฟเฟ่อาหารเช้านะคะ ราคาตอนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะหน้าเพจโรงแรมหรือว่า Hungry Hub นะคะ หรือจะ walk in เข้ามาคือ ห้าเก้าเก้า เน็ตนะคะ จากราคาเต็มคือ เจ็ดร้อยห้า บาท แต่ว่าขวัญอ่ะได้โปรมาตอนช่วงงานไทยเที่ยวไทยจาก ไลน์ Shopping นะคะ จะ สี่เก้าเก้า ถ้าใครอยากได้ราคานี้ก็รอดูงานไทยเที่ยวไทยรอบหน้าน่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ลองดูนะคะ ส่วนการเดินทางถ้าใครไม่ได้นำรถมานะคะ ที่นี่มี บี ที เอส สถานีศาลาแดง ถ้าเป็น เอ็ม อาร์ ที ก็สถานีสีลมนะคะ เดินนิดเดียวนะคะ ใครใช้วีลแชร์ drop หน้าโรงแรมค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวขวัญพาไปดูลายอาหารกันว่าจะประมาณไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากอาหารอินเดียกันก่อนเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแป้งนานนะคะ กับอาลูทิกกี้ค่ะ แกงถั่วอินเดียนะคะ ดานมาคานี่ค่ะ ส่วน dip นะคะเขามีฮัมมูสค่ะ กับมูทาบอลค่ะ อาหารจีนกันบ้างค่ะ ติ่มซำนะคะ มีจีบหมูกับกุ้งค่ะ แล้วก็ฮักเก๋าค่ะ ส่วนซาลาเปาก็เป็นไส้หมูแดงค่ะ กับไส้ครีมค่ะ มีน้ำเต้าหู้ด้วยนะคะ ความข้นความใสก็ดูกำลังดีค่ะ ส่วนเครื่องของเขานะคะ ก็จะมีเม็ดแมงลักค่ะ เฉาก๊วย สาคู แล้วก็แปะก๊วยค่ะ อันนี้เป็นโจ๊กนะคะ โจ๊กหมูค่ะ มีข้าวต้มด้วยค่ะ ส่วนเครื่องข้าวต้มนะคะ มีไข่เยี่ยวม้าค่ะ กับไข่เค็มค่ะ และก็ยังมีกุนเชียง ปลากรอบ หมูหยอง และก็ขิงซอยอยู่ตรงนี้ค่ะไปต่อกันที่อาหารจานร้อนนะคะ มีอยู่สี่อย่างค่ะ อันนี้คือแกงเขียวหวานขวัญว่าหมูนะคะ แต่ว่าป้ายเขียนว่าไก่ค่ะ ผัดผักใส่หมูสับนะคะ อันนี้เป็นผัดหมี่ค่ะ แล้วก็ผัดรวมเห็ดค่ะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะ มีแต่ลูกชิ้นค่ะ ก็จะมีลูกชิ้นไก่ หมู เนื้อนะคะ แล้วก็ปลาค่ะ อาหารตะวันตกนะคะ เบคอนค่ะ เขามีแบบนิ่มค่ะ แล้วก็แบบกรอบค่ะไส้กรอกนะคะ มีเป็นไส้กรอกไก่ค่ะ ด้านซ้ายค่ะ แล้วก็ไส้กรอกหมูค่ะ เบคบีนค่ะ กับซอเตเห็ด ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นปลาชิชาโมะค่ะ แล้วก็มันฝรั่งอบไร้น้ำมัน มะเขือเทศย่างกับน้ำมันมะกอกค่ะ อาหารญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวแกงกะหรี่ค่ะ บูตะคาคุนิค่ะ หมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ ยังมีซุปไข่นะคะ และส่วนนี้ก็เป็นมิโซะซุปค่ะ วาซาบิและผักดองต่างๆค่ะ จัดใส่ถ้วยเล็กๆตรงนี้นะคะ คือซาลุอุด้งค่ะ กับไข่ออนเซ็นค่ะ ทามาโกยากินะคะ ฟูโตมากิค่ะ ที่นี่มีนัตโตะให้ด้วยค่ะ มีฮายาชิเต้าหู้ค่ะ ยำสาหร่ายนะคะ แล้วก็กิมจิค่ะ ไปต่อกันที่มุมของชีสและ cold cut กันค่ะ ชีสนะคะ มีบรีค่ะ เชดดาร์ เอมเมนทัล และก็กอร์กอนโซล่า blue cheese ค่ะ แฮมไก่นะคะ แล้วก็ beef pastrami ค่ะ แฮมหมู แล้วก็แซลมอนลมควันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพวกถั่วแล้วก็ผลไม้อบแห้งต่างๆค่ะ สลัดบาร์นะคะ น้ำสลัดค่ะ เขามีซีซ่านะคะ Thousand Island งา และก็ครีมชีสค่ะ มุมขนมปังค่ะ แยมผลไม้นะคะ แบบกดเอาค่ะ แล้วก็ยังมีนูเทลล่าด้วยค่ะ พัมโพนิโคค่ะ เป็นขนมปังดำสัญชาติเยอรมันค่ะ ทำจากแป้งข้าวไรค่ะ ครัวซองนะคะ มีทั้งแบบ plain ค่ะ แล้วก็ multigrain ค่ะ แล้วก็มีขนมปังฝรั่งเศสต่างๆค่ะ ยังมีขนมปังต่างๆอีกนะคะ รวมถึงมัฟฟินแล้วก็ pastry ด้วยค่ะ ปาท่องโก๋นะคะ มีแบบธรรมดาแล้วก็แบบหวานค่ะ คอฟเฟิลค่ะ แพนเค้กด้วยค่ะ และก็ขนมปังแผ่นตรงนี้ค่ะ พวก dip ต่างๆนะคะ รวมถึงเนยเค็มเนยจืดก็รวมอยู่ตรงนี้ค่ะ เครื่องดื่มนะคะ มีน้ำเปล่าค่ะ น้ำผลไม้นะคะ มีน้ำผลไม้รวมค่ะ น้ำส้ม น้ำฝรั่ง แล้วก็น้ำแอปเปิลค่ะ ยังมีนมสดนะคะ นม low fat ค่ะ แล้วก็นมถั่วเหลืองด้วยค่ะ ส่วนซีเรียลนะคะ ก็จะมีคอนเฟลกค่ะ โกโก้คันช์ กราโนล่า และก็โกโก้ป๊อปค่ะ ส่วนโยเกิร์ตนะคะ มีรสธรรมดากับรสผลไม้ค่ะ แล้วก็ยังมีเม็ดเจียพุดดิ้งค่ะ มูสลี่ แล้วก็ fruit salad ตรงนี้ด้วยค่ะ ผลไม้มีแก้วมังกร มะละกอ แคนตาลูป ชมพู่ แตงโม ส้ม ลำไย และก็เงาะค่ะ ไอศครีมมีสองรสชาติค่ะ กะทิกับชาไทยค่ะ ส่วนท็อปปิ้งนะคะ ก็จะมีถั่วลิสง มันเชื่อม เฉาก๊วย แปะก๊วย และลูกชิดค่ะ
ตอนเริ่มมานั่งนะคะ เขาก็จะมาถามก่อนเลยว่าจะเอาน้ำอะไรนะคะ ก็จะมีชากาแฟช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้นะคะ ตากล้องสั่งกาแฟ ขวัญสั่งเป็นชาเปปเปอร์มินต์ ชื่นใจไข่นะคะ ก็เลือก เขามีกระดาษให้เลือกเขียนเบอร์โต๊ะ แล้วเขามารับเอาไปนะคะ อันนี้ขวัญสั่งมาเป็นไข่ทรัฟเฟิลนะคะ ก็เป็นเมนูไข่พิเศษประจำวัน ก็จะมีไข่ทรัฟเฟิลกับอะไรอีกอันหนึ่ง อะไรผักโขมผักโขมอะไรสักอย่าง อันนี้เป็นไข่ทรัฟเฟิลนะคะ เขาจะเป็นรสชาติเบาๆ ไข่นุ่มๆนะคะ แล้วก็ทรัฟเฟิลราดก็ละมุนละมุนอะ นุ่มๆนะคะ ไม่ได้ทำเค็ม โอเค อ๋อ แต่ว่าเราเอาอันนี้มาไส้กรอกนะคะ เอาไส้กรอกไก่กับไส้กรอกหมูมานะคะ อันนี้เป็นไก่นะคะ กรอบ หนังกรอบ แล้วก็เข้มข้น มีความปรุงรสอะไรมาแบบ โอเค จัดจ้าน เค็มนิดๆ ซึ่งจะกินคู่กับไข่ก็จะกำลังดี ส่วนนี้เป็นไส้กรอกหมู ไส้กรอกหมูเนี่ยหนังไม่กรอบ แต่เนื้อแน่น แล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศ กลิ่นพริกไทยเยอะๆ รสจัด รสจัด รสจัดทั้งสองอันเลย เบคอนนะคะ เขามีแบบนิ่มกับแบบกรอบ อืม อืม กรอบ กรอบคือกรอบ อืม โอเคค่ะ ก็เค็มหน่อยอะ ตามสไตล์เบคอน อันนี้แบบนิ่ม มาแบบยาวๆเลยนะ แบบนิ่มนี่จะไม่เค็มเท่า แบบกรอบอร่อยกว่า ถ้าจีบสีเหลืองนี่น่าจะเป็นกุ้ง ถ้าเป็นจีบสีเขียวน่าจะเป็นหมู เดี๋ยวชิมสีเหลืองก่อนนะคะ พอได้ค่ะ หวานๆหน่อย ห้าเก๋านะคะ นั่นแหละ ใช้ได้ หนาหน่อย ซูชิเขาจะเป็นไส้เขามีไข่หวานนะคะ มีทูน่า แล้วก็มีปูอัด ชิ้นใหญ่ ก็โอเคอะ คำใหญ่ นุ่มค่ะ นุ่ม ข้าวนุ่มดี ไส้เยอะ ดูกิมจิเขาบ้าง ได้อยู่ค่ะ ได้ เนี่ยมาถึงอันหนึ่งที่ไม่อยากกิน ไม่กล้ากินมาตลอด แต่ที่นี่ดันมีนะคะ เป็นนัตโตะ เมื่อกี้นี่เปิดออกมานะ ยืดไปหมดเลย เราจะมาชิมไปพร้อมๆกัน ไม่รู้ว่าจะไหวเปล่า กลิ่นก็ไม่ไหวแล้ว แต่เขาว่ามีประโยชน์ไง ใหญ่ไปไหมเนี่ยคำเนี้ย มันยืดย้วยไปหมดเลย มันดูเหมือนเป็นใยแมงมุมอะไรอยู่เต็มจานไปหมดเลย เฮ้ย จะกินแล้วนะ มันขมขม ถั่วนิ่มๆ แยะๆ มีกลิ่น ขมอ่ะ คิดว่าจะไม่มีครั้งต่อไป ไม่เอาอ่ะ อย่างน้อยก็ได้ลองแล้ว มันควรกินอย่างอื่นแกล้มอ่ะ แล้วมันแยะๆ เหนียวๆอ่ะ แล้วก็ ไม่ได้อ่ะ ครั้งเดียว <laughs> คิดว่าไม่เอาแล้ว มาดูแกงเขียวหวานกัน ก็ทำแบบน้อยๆเนาะ ไม่ได้ทำเยอะ หมูใช่ไหม หมูนุ่มอ่ะ เป็นแกงเขียวหวานเลย ปกติค่ะ หวานๆเค็มๆ มีกลิ่นเครื่องแกงเขียวหวาน ส่วนนี้เป็นผัดผักนะคะ เห็นเป็นคะน้านะ แล้วก็หมูสับเยอะๆ รสชาติดี หอมกลิ่นกระทะ โอเค ที่นี่ไม่มีคนไทยเลย มีแต่ต่างชาติ ไม่เยอะเท่าไหร่คนนะคะ รวมถึงอาหารก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนกันเนาะ ก็ครบๆ แต่ว่าอย่างละนิดอย่างละหน่อย อันนี้เป็นซุปไข่นะคะ น่ากินนะ ซุปไข่อ่ะ อืม เยอะดี ไข่เยอะ แล้วก็มีกลิ่นพริกไทยเยอะด้วยเหมือนกัน เค็มๆ ปะแล่มปะแล่ม โอเคค่ะ สบายท้อง ส่วนอันเนี้ยเป็นเหมือนหมูสามชั้น ไม่อยากกินหรอก เพราะว่ามันดูแบบ <laughs> สามชั้นมากเลย อืม หวานเจี๊ยบ
น้ำพะโล้ป่ะ
ไม่ใช่น้ำพะโล้ อ่า สไตล์ญี่ปุ่นเลย น้ำแบบสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะ กลิ่นแบบหัวไชเท้าประมาณนั้นอ่ะ แล้วถ้าคนชอบมันๆเนี่ย ขวัญว่าน่าจะเพลิน เพราะว่าจากที่จิ้มดูแล้วนิ่มนะคะ โอเคนะ เป็น คิดว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ ที่ ที่โอเคอะ น้ำก็อร่อยแหละ คือหวานอะ แต่มันก็เค็มหน่อยๆ สไตล์ญี่ปุ่นเลย จะชิมขนมให้ดู อันนี้เป็น เดนิชคัสตาร์ดนะ ก็ได้นะ แป้งเขาก็เหนียวดี ได้ โอเค ได้ได้ได้ มันจะแหม่งๆนิดนึงตอนจะกินแป้งอะนะคะ แต่ก็โอเค ไม่หวานมาก ความกรอบความนุ่มอะไรก็กำลังดีค่ะ โอเค แสดงว่าครัวซองก็น่าจะโอเคมาดูน้ำเต้าหู้กันค่ะ ก็ข้นอยู่นะ โอเค น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ก็คือน้ำเต้าหู้นะคะ ก็ความข้นความใสอะไรเขาก็โอเคแล้ว กำลังดี อ่า อยากหวานก็เติมน้ำตาลเอา แล้วที่นี่ขวัญว่า สมมตินะ คนออกกำลังกายสวนลุมนะ แล้วก็หิวมาลองดูค่ะ อาหารเช้าที่นี่ก็ข้ามถนนมานะคะ ก็กดลิฟต์มาที่ชั้น ยี่สิบสาม เพราะที่นี่ walk in ก็ได้ คนไม่เยอะ <laughs> ห้องอาหารใหญ่ คนไม่เยอะ แล้วก็เนี่ยเขาชื่อ Panorama เพราะว่าเนี่ยริมหน้าต่าง นี่ เนี่ยคนไม่เยอะนะคะ แล้วเงียบๆนะ สงบ หรือจะเอางานมาทำก็ได้ ว่าก็โอเค เพราะว่านั่งกินยาวๆได้ถึง สิบโมงครึ่งอ่ะ หกโมงเช้าถึง สิบโมงครึ่ง ข้อดีของที่นี่คือมีน้ำให้เลือกกินเยอะดีนะคะ อันนี้เอาอีกแหละ เป็นช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่าบอกเขาว่าให้ใส่เป็นนมถั่วเหลือง นมถั่วเหลืองแทนนะคะ เขาก็ให้น้ำตาลค่ะ ให้ไซรัปมา เผื่อจะอยากหวาน แต่ขวัญไม่กินหวานอยู่แล้ว ข้นดีนะ ช็อกโกแลตข้นๆ เข้มข้นมาก แต่กาแฟขมไปหน่อยนะ แต่น้ำอื่นโอเคนะ ชาโอเค ช็อกโกแลตก็โอเค อืม ชื่นใจ อืม ช็อกโกแลตดีมาก ปิดคลิปก่อนนะคะ จริงๆก็อาหารที่นี่เขาเหมือนกับไม่ได้เยอะ เออ แต่ก็ครบๆนะคะ ก็ใช้ได้แหละนะ ในเรื่องของบรรยากาศนะ ห้องอาหารสวยนะคะ แล้วก็กว้างขวางดี อาหารก็ เอ่อ ไม่ยากในการจะเดิน มันก็เป็นวงกลมไปนะ แล้วก็เป็นอีกซุ้มหนึ่งเป็นวงกลมไปอย่างเงี้ย ก็ไม่ยาก มันไม่เยอะ <laughs> ไม่ยาก รสชาติอาหารโอเคค่ะ ได้มาตรฐานนะคะ อ่า ก็เดินทางสะดวกนะ ใครอยาก อ่า มาทานอาหารเช้า หรือชอบอาหารเช้านะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์โรงแรมก็มาลองดูได้ค่ะ ที่ Crowne Plaza ลุมพินีค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ